สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รุ่งดาวนะคะก็อยู่ที่ร้านกาแฟพี่สาวนะคะ เป็นเจ้าของร้านแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นร้านเจ้าประจำนะคะ โปรโมทนิดนึง วันนี้นะคะเราจะมาพบกับ กระเป๋า GUCCI Dionysus นะคะ รุ่นนี้นะคะเพิ่งได้มาแล้วนะคะแทนแทนมาแบบไหนมาแบบนี้เลยค่ะ ไม่มีถุงไม่มีกล่องนะคะ น้องไม่มีกล่องมานะคะ มือหนึ่งนะคะ เป็นกุ้งซื้อมาจาก เพจของคุณเอกี้อะค่ะ วง UHT อะเดี๋ยวกุ้งจะแปะไว้ข้างๆให้ดูนะคะว่า กุ้งไปกดติดตาม IG แล้วก็ Facebook นะคะ พี่เอกี้ DJ เอกี้นะคะ แกจะไลฟ์สดเกือบทุกวันเลยค่ะ แกขายทุกแบรนด์นะคะ พี่เขาขายทุกแบรนด์นะคะ นี่นะคะ กุ้งได้มาแบบนี้นะคะ น้องก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้ ก็คือถุงผ้าเป็น GUCCI นะคะ GUCCI เรามาดูกันเลยนะคะ แกะเลยนะคะ แกะแล้ว แกะดูเช็คของแล้วนะคะ ค่ะ สวยไหมคะ เดี๋ยวเอาแบบไหนนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ขนาดนะคะ อันนี้จะ ของกุ้งจะเอาแบบกำมะหยี่นะคะ กุ้งเอาแบบกำมะหยี่มานะคะ ของกุ้งนะคะ จะเป็นกำมะหยี่สีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีฟ้านะ ดูในกล้องมันเหมือนฟ้าฟ้าเนาะ แต่ตัวจริงเขาจะเป็นออกเขียวฟ้า turquoise นะคะ เขียว turquoise นะคะ ตัวนี้จะเป็น รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จะมีแบบ คริสตัลแน่นะคะ คริสตัลอยู่ตรงนี้ด้วยสวยมากเลย น้องน่ารักมากนะคะ ชอบมากค่ะ ชอบนะคะ น่ารักดีแบบดูแบบคุณลูกคุณมากเลยค่ะ ลูกคุณหนูมากเลย แต่ว่า อาจจะไม่เข้ากับเรานะ แต่ก็โอเค เราก็ชอบอยู่ เราจะวัดให้นะคะว่าน้องกี่นิ้วนะคะ อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะคะ 6.5 นิ้ว 6.5 นิ้วนะคะ ไม่สามารถใส่ iPhone 12 Pro Max ได้นะคะ ลองใส่ดูแล้วใส่ไม่ได้นะคะ iPhone 6 ใส่ได้ค่ะ ไม่สามารถใส่ได้ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านนี้จะเป็นแบบนี้ จะมีหลายรุ่นนะคะ รุ่นนี้จะมีหลายแบบไม่ใช่หลายรุ่นนะคะ จะมีหลายสีนะคะ กุ้งเลือกสีนี้นะคะ จะมีสีดำสี แล้วก็สีของเขาเลยอะค่ะ สีแบบ original ของเขาเลยก็มี จะเป็นแบบนี้สายน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านในก็โล่งๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรโล่งๆเลยนะคะ โล่งๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะ จะเขียนไว้ว่า Gucci Made in Italy นะคะ แล้วก็จะเป็นหมายเลขของเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านในจะเป็นหนังกลับนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ จะเป็นหนังกลับ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวคล้องนะคะ เอาไว้คล้อง ห้อยอะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักนะคะ โล่งๆแค่นี้เลยค่ะ โล่งๆแค่นี้เลย สายปรับได้นะคะ หรือว่าจะเอาออกก็ได้นะคะ สายปรับได้ หมายถึงว่า ปรับนะที่นี้หมายถึงว่า ไม่สามารถปรับระดับได้นะ เป็นแบบนี้นะคะ สายเป็นแบบนี้นะคะ ไม่สามารถปรับระดับได้ แต่ว่า น้อง ถ้าสะพาย ถ้าเป็นหนังกลับนะคะ เราจะ ต้องระวังนิดนึง หนังกำมะหยี่นะคะ เพราะว่ามันถ้าเลอะเทอะก็คือเลอะเทอะเลยง่ายมาก นี่นะคะ เดี๋ยวจะสะพายให้ดู คนที่สะพายนะคะ สูงประมาณ166นะคะ 166นะคะ จะประมาณนี้ นะคะ น่ารักมากเลยแต่ไม่ค่อยเข้ากับชุดวันนี้เท่าไหร่นะ น่ารักมากเลย นะคะ แล้วก็ปรับได้หลายรูปแบบนะคะ สมมุติว่าเราเป็นงานแต่งงานหรือว่า ไปทานข้าวกับผู้ชาย แต่งตัวแบบคุณหนูอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เราก็สามารถเอาสายนะคะ ปรับสายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ ปรับสายแบบนี้ได้ ก็ไม่หยีนะจ๊ะ แล้วก็สายคล้องเข้าด้านในเลยค่ะ จะมีหลายคลิปมากเลย แต่ว่า ไซส์นี้สีนี้ยังไม่เห็นนะคะ กุ้งก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูว่าเผื่อมีใครสนใจ อยากได้น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะแบบนี้ ถือแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ หรือว่าจะแบบนี้สะพายแบบนี้ก็ได้ น่ารักน่ารัก กรุบกริบ นี่นะคะ แบบนี้ หรือเราจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ สมมติว่ามันเป็นแบบนี้ใช่ไหม แต่งตัวแบบกางเกงยีนเก๋ๆอะไรอย่างเงี้ย ทำแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ คล้องมาแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาตรงนี้เขาออกมาเห็นไหม ที่กุ้งบอกว่ามันจะมีตัวนี้ นี่ค่ะเห็นไหม น่ารักไหม นี่มันจะทำแบบนี้ได้ ถ้าคนที่กุ้งเอวอยู่ที่ 28 นะคะ ถ้าใครเอวเล็กกว่านี้ก็จะสามารถลงได้อีก ถ้าเอว 29 ก็จะแน่นๆขึ้นมาหน่อย อันนี้เอว 28 ก็จะประมาณนี้ เก๋เลิศ เสียดายตรงที่เขาไม่สามารถที่จะใส่ iPhone 12 Pro Max ได้นะ แต่ว่าถ้าเล็กก็ใส่ได้ ตัวนี้จะ แน่นมาก มากๆ คือแบบถ้าใส่ได้ก็คือเสียทรงอะค่ะ ก็คือมันไม่สวยก็คือใส่ไม่ได้นั่นแหละเนาะ ง่ายๆเลย น่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สวยงาม นะคะ แล้วก็เก็บคืน นะคะณจุดๆนี้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวก มันปรับได้หลายแบบ ชอบตรงนี้ค่ะ ชอบตรงที่มันปรับได้หลายรูปแบบอะ แบบนี้ก็ได้ น่ารัก น่ารักอะ อย่างเงี้ยได้ นะคะ ถ้าเราไม่สะดวกแบบนี้เราก็ นี้ น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ ราคาใบนี้นะคะ จะอยู่ที่ สีนี้นะ ในช็อปก็อยู่ที่ประมาณ 23,000 กุ้งไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้อะค่ะ กุ้งได้มาอยู่ที่ราคา 22,500 บาทค่ะ 22,500 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นก็อาจจะอยู่ที่ 23,000 24,000 ถ้าเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 หรือ 30,000 ประมาณนี้นะคะ ต้องดูเอานะคะ ดูที่ร้านที่เราจะซื้อด้วยนะคะ กุ้งก็ เลือกเอาในร้านจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ร้านค่ะ ที่กุ้งซื้ออยู่ตอนนี้นะคะ ที่กุ้งติดตามอยู่ เดี๋ยวกุ้งจะ ขึ้นร้าน เขาเรียกอะไรนะ ขึ้นรูปเพจรูปร้านไว้ให้นะคะ ของพี่เอกี้ ดีเจเอกี้นะคะ บางท่านก็อาจจะเคยเข้าไปแล้วนะคะ พี่เขาจะเอาแบบกระเป๋าแบบหลายๆรุ่นมาเลย แล้วก็ราคาดีมากๆ ต่อแกก็ลดให้นะ แกน่ารักมากเลยนะคะ สวยมากนะคะ ตอนนี้เนาะ ใครมีอาชีพอะไรก็ต้องทำกันไป ทำมาหากินกันไป กุ้งลืมแจ้งไปอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือนี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัว <laughs> เขาเรียกอะไรอะ กันชื้นนะคะ ก็จะเป็นGUCCIมาเลย แล้วเขาก็มีอุปกรณ์ของกุ้งคือมีครบ แต่ไม่มีแค่กล่องนะ แต่ว่าการ์ดถุงผ้าครบ การ์ดของน้องจะมีทั้งหมด3 บุ๊กนะคะ จะมีทั้งหมด3ชิ้นนะคะ มันก็จะมีหมายเลขอะไรของเขาเนี่ย อยู่ข้างหลังเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็มีใบนี้ แน่นะคะ ก็ต้องเก็บไว้ดีๆเนาะ เพราะว่าเผื่อเรา เลิกใช้แล้วเราเบื่อใน ใบนี้แล้วอะไรเงี้ย อยากได้ใบใหม่ก็เวลาเอาไปส่งต่อคนที่อยากได้เขาก็จะได้แบบ อุ่นใจว่าเฮ้ยมันของแท้นะอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เก็บเป็นอย่างดี อันนี้เพิ่งได้มานะคะ ยังไม่ได้ใช้เลย ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวก็ใช้แล้วค่ะ เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์นะคะ แสดงความคิดเห็นต่างๆให้กุ้งได้มีกำลังใจแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเพื่อที่จะทำคลิปใหม่คลิปหน้าให้ทุกคนได้มารับชมกันอีกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย